ถึงประเทศไทยจะเป็นที่รู้จักจากชาวโลกเป็นวงกว้าง แต่ส่วนน้อยที่จะเคยมาประเทศไทย หรือรู้จักประเทศไทยจริงๆ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศไทย ตั้งแต่สมัยก่อนมาจนถึงปัจจุบัน บางเรื่องชาวต่างชาติคิดว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ แต่ยูทูบเบอร์ที่ชื่อว่า Brett Dev ได้พูดถึง 5 เรื่องที่ชาวต่างชาติมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศไทย มีอะไรบ้าง ไปฟังได้เลยครับ ความเชื่อผิดๆที่ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัย ชาวต่างชาติหลายคนที่ไม่เคยมาประเทศไทย หรือกำลังจะมาประเทศไทยครั้งแรก มักจะโดนเตือนเรื่องความปลอดภัย อย่างเช่น ระวังโดนขโมยของ หรืออาจโดนปล้น แต่ถ้าหากเปรียบเทียบประเทศไทยกับประเทศอื่นๆทั่วโลก ประเทศไทยปลอดภัยกว่า แม้กระทั่งอเมริกา อังกฤษ หรือประเทศแคนาดา คนไทยไม่จำเป็นต้องล็อกประตูบ้าน แม้ว่าจะออกไปข้างนอก หรือแม้กระทั่ง ถ้าหากคุณไปที่ร้านกาแฟ คุณสามารถทิ้งทรัพย์สินของคุณไว้ที่ร้านกาแฟนั้นได้เลย โดยที่มันจะไม่หายไปไหน และผมอยู่ประเทศไทยมามากกว่า 6 ปี แต่ก็ไม่เคยเจออาชญากรรมอะไรเลย อาจจะมีข่าวเกี่ยวกับคดีต่างๆ ที่น่ากลัวเกิดขึ้นที่ประเทศไทย แต่ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นระหว่างคนไทยด้วยกันเอง น้อยมากที่จะเป็นชาวต่างชาติ 2. ความเชื่อผิดๆที่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศโลกที่ 3 ถ้าถามว่าประเทศไทยมีคนจนเยอะไหม ตอบได้เลยว่าใช่ แต่ก็มีคนรวยเยอะมากเช่นกัน ในปัจจุบันเราวัดโดยสิ่งที่เรียกว่า Human Development Index หรือแปลเป็นไทยว่า ดัชนีการพัฒนามนุษย์ ดัชนีนี้จะวัดจาก 3 อย่างคือ อายุขัยของประชากร การเข้าถึงระบบการศึกษา และคุณภาพชีวิต คุณสามารถถามคนที่เคยมาเที่ยวประเทศไทยได้เลย พวกเขาจะบอกว่าประเทศไทยห่างจากคำว่าประเทศโลกที่ 3 มากๆ ถ้าหากคุณเห็นห้างสรรพสินค้าในประเทศไทย ความเร็วอินเทอร์เน็ต หลายๆ สิ่งในประเทศไทย ดีกว่าทางฝั่งตะวันตกมากๆ 3. ความเชื่อผิดๆที่ว่า ชาวต่างชาติคิดว่าผู้หญิงไทย อยากแต่งงานกับผู้ชายชาวต่างชาติ มักจะเป็นคำพูดของชาวต่างชาติที่ไม่เคยมาเที่ยวประเทศไทย หรือไม่รู้จักประเทศไทยจริงๆ คนยุโรปมักคิดว่า หญิงไทยส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงขายบริการ ซึ่งเป็นทัศนคติที่โง่มาก ความคิดนี้อาจเกิดขึ้นจากการที่พวกเขาได้เห็นวิถีชีวิตตอนกลางคืนของพัทยา ซอยคาวบอย หรือที่อื่นๆ แล้วคิดว่าผู้หญิงไทยทุกคนเป็นอย่างนั้น มันมีชาวต่างชาติหลายๆ คนคิดว่า ถ้าหากพวกเขามาที่ประเทศไทย พวกเขาสามารถคบใครก็ได้ หรือแต่งงานกับใครก็ได้ ซึ่งมันเป็นความคิดที่ผิดมากๆ คนไทยมีหลายระดับ และผู้หญิงไทยก็มีหลายระดับเช่นกัน ผู้หญิงไทยบางคนรวยมาก มีการงานที่ดี สามารถหารายได้ได้มาก มากกว่าชาวตะวันตกที่มาเที่ยวประเทศไทยด้วยทัศนคติแบบนั้น ถ้าหากคุณได้มาเที่ยวเชียงใหม่ พวกคุณจะได้เห็นไฮโซที่เป็นคนไทย และคนไทยเหล่านั้นไม่แคร์ชาวต่างชาติด้วย เขาอาจจะอาย เขาอาจจะเขิน แต่จริงๆแล้ว พวกเขาไม่ได้อยากรู้จักคุณ ครอบครัวของเธอไม่ได้อยากให้เธอแต่งงานกับชาวต่างชาติ บางคนเป็นผู้จัดการธนาคาร บางคนมีหน้าที่การงานที่ดี พวกเขาอยู่สังคมอีกแบบหนึ่ง และไม่ใช่ผู้หญิงขายบริการแน่นอน บางที่ในประเทศไทยอาจมีผู้หญิงขายบริการ แต่นั่นก็แค่ส่วนเล็กๆเท่านั้น ไม่ใช่ทั้งหมดของประเทศไทย 4. ความเชื่อผิดๆที่ว่า ผู้หญิงบริการของประเทศไทย มีเพื่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ประเทศไทยมีสถานท่องเที่ยว และมีผู้หญิงบริการเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้น เช่นพัทยาหรือ Walking Street ต่างจังหวัดก็มีบ้าง แต่ไม่ใช่สำหรับชาวต่างชาติ มันเป็นสถานบริการแบบนี้ทั่วทั้งโลก ไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่เดียว หลายๆคนอาจรู้จัก Red Light District ของประเทศเนเธอร์แลนด์ มันก็เหมือนพัทยาหรือ Walking Street ของประเทศไทย 5. ความเชื่อผิดๆที่ว่าคนไทยหวังจะโกงเงินนักท่องเที่ยว ทั่วไปแล้วคนไทยจะไม่ขโมยของนักท่องเที่ยว แต่บางครั้งก็อาจจะมีให้เห็นบ้าง แต่ถ้ามีคนที่จะโกงเงินคุณ หรือขโมยของของคุณ ส่วนใหญ่แล้วคือคนต่างชาติที่แฝงตัวเป็นคนไทย นี่คือ 5 ข้อที่ชาวต่างชาติมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศไทย แล้วชาวต่างชาติมีความคิดเห็นอย่างไร เราไปรับฟังกันได้เลยครับ ความคิดเห็นแรก ฉันเห็นด้วยทั้งหมดที่คุณว่ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความปลอดภัย ครั้งหนึ่ง ฉันเคยขับรถผ่านหนองบัวลำพู แต่รถยนต์ของฉันยางรั่วตอน1 ทุ่ม มีชาวบ้านมาช่วยฉันหาร้านปะยาง และฉันไปเจอร้านหนึ่งที่ปิดแล้ว เจ้าของร้านเปิดร้านอีกครั้งเพื่อปะยางให้ฉัน ซึ่งตอนนั้นมันก็ดึกมาก และเปลี่ยวมากด้วย เจ้าของร้านชวนฉันให้ค้างที่บ้านเขาก่อน เช้าวันถัดมา ฉันเดินทางออกจากบ้านแต่เช้า น่าเสียดายที่ไม่ได้ร่วมกินอาหารเช้ากับพวกเขา หลังจากนั้นฉันไปเยี่ยมพวกเขาทุกครั้งที่มีโอกาสเดินทางไปที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยปลอดภัยมาก ฉันอยู่อุดรธานีเป็นระยะเวลากว่า 3 ปี และได้เที่ยวทั่วประเทศไทย ฉันรู้สึกว่าเมื่อฉันอยู่ที่ประเทศไทย รู้สึกสบายใจกว่าที่สหรัฐ ประเทศไทยมีความคิดและบรรยากาศที่แตกต่างจากตะวันตกมาก คนไทยเป็นคนสุภาพและเป็นมิตร ความคิดเห็นต่อมา ฉันเห็นด้วย 100% มาประเทศไทยครั้งแรกตอนปี 1990 แต่งงานกับคนไทยและมีลูกด้วยกัน 3 คน ฉันรู้สึกว่าที่ประเทศไทยปลอดภัยกว่าประเทศอังกฤษ ถามว่ามีอะไรที่ประเทศไทยต้องปรับปรุงไหม ตอบเลยว่ามี แต่ฉันเลือกให้ลูกๆของฉันอยู่ที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมา ฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยมามากกว่า 20 ปี และสิ่งที่คุณได้พูดในวิดีโอนี้ ฉันเห็นด้วย ชาวต่างชาติชอบมีความคิดแปลกๆเกี่ยวกับประเทศไทย พวกเขาไม่รู้จักประเทศไทยเลยสักนิด ความคิดเห็นต่อมา ฉันใช้เวลา1อาทิตย์ที่กรุงเทพ ฉันสังเกตเห็นว่าคนไทยเป็นคนดี และห่วงใยคนอื่น นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเรียกประเทศนี้ว่า Land of Smile ครั้งหนึ่ง ฉันเดินตกฟุตบาทและขาพลิก คนบริเวณนั้นวิ่งมาช่วยฉัน เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นที่อเมริกาแน่นอน ความคิดเห็นต่อมา ฉันเดินตอนกลางคืนในประเทศไทย รู้สึกปลอดภัยกว่าประเทศอังกฤษ ความคิดเห็นต่อมา ในข้อที่ 2 ที่คุณบอกว่า ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศโลกที่ 3 เป็นเรื่องจริงมาก ฉันไม่ชอบเลยที่คนอเมริกาหลายคนมองว่า ประเทศไทยเป็นประเทศด้อยพัฒนา พวกเขาไม่เคยมาประเทศไทยด้วยซ้ำ ความคิดเห็นต่อมา คนไทยมีอัธยาศัยดี และพร้อมที่จะช่วยเหลือชาวต่างชาติ ความคิดเห็นต่อมา ตอนนี้ฉันอยู่ประเทศไทยมาประมาณ1เดือนแล้ว ไม่เคยรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยสักครั้ง ความคิดเห็นต่อมา ฉันไม่เคยไปสถานที่ที่มีผู้หญิงขายบริการนะ แต่ฉันเข้าใจว่าพวกเธอต้องการเงินเพื่อเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัว ความคิดเห็นต่อมา ได้ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกสบายใจมาก ฉันกำลังจะไปประเทศไทยเร็วๆนี้ ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่มีคนสุภาพและใจดีแห่งหนึ่งของโลก ความคิดเห็นต่อมา ฉันเป็นคนขี้ลืม ตอนที่ฉันไปเชียงใหม่ ฉันลืมกระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์ และแว่นตาไว้ที่ร้านกาแฟ วันถัดมาฉันไปที่ร้านแห่งนั้น ทรัพย์สินของฉันทั้งหมดอยู่ที่เคาน์เตอร์ของร้าน พวกเขาเก็บไว้ให้ ความคิดเห็นต่อมา สิ่งเดียวที่ต้องระวังเมื่อไปประเทศไทยคือ การข้ามถนนบนทางม้าลาย ความคิดเห็นต่อมา ฉันว่าประเทศในทางยุโรปมีคนจนเยอะกว่าประเทศไทยเสียอีก ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยจัดอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนา บางจังหวัดของประเทศไทยสามารถจัดอยู่ในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว โรงแรมและโรงพยาบาลบางแห่งถูกจัดอยู่ในอันดับต้นๆของโลก แต่ต่างจังหวัดยังจัดอยู่ในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา คนไทยยังไม่สามารถเข้าถึงเครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัย และอุปกรณ์ที่ซับซ้อน สิ่งพวกนี้มันทำให้ประเทศไทยจัดอยู่ในประเทศกำลังพัฒนา ความคิดเห็นต่อมา คุณครูของฉันเป็นคนเยอรมัน และแต่งงานกับผู้หญิงไทย ฉันจำได้ว่าคนหลายๆ คนหัวเราะเยาะพวกเขาและพูดว่า เขาซื้อเธอมาจากประเทศไทย เธอต้องการแต่งงานเพื่อจะย้ายมาอยู่ที่เยอรมัน ฉันคิดว่าประเทศไทยน่าอยู่กว่าเยอะ ประเทศไทยมีอากาศอบอุ่น และอาหารก็อร่อย ฉันคิดว่าเหตุผลที่เธอต้องการมาอยู่ที่นี่ เพราะเธอต้องการแค่เปลี่ยนบรรยากาศเท่านั้น คนหลายๆ คนได้ใส่ร้ายเธอ และมันทำให้ฉันโกรธ ฉันหวังว่าพวกเขาจะไม่สนใจคำนินทานะ ความคิดเห็นต่อมา ฉันเป็นคนสิงคโปร์ และสิงคโปร์เป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ฉันพูดได้เลยว่า ประเทศที่ฉันรู้สึกปลอดภัย แม้จะเดินคนเดียวในตอนกลางคืนคือ ไทยและไต้หวัน บางครั้งเราโดนโกงราคาค่าแท็กซี่หรือตุกๆบ้าง แต่มันก็แค่ 1-2 ดอลลาร์เท่านั้น ความคิดเห็นต่อมา เมื่อ 2 ปีที่แล้วฉันลืมบัตร ATM ไว้ที่ตู้ วันต่อมาฉันไปติดต่อธนาคาร มีคนไทยได้เอาบัตรมาคืนให้ฉันไว้แล้ว ความคิดเห็นต่อมา อเมริกาอันตรายกว่าไทยมาก กว่า 20 ปีที่ฉันได้เที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันไม่เคยมีปัญหากับคนในพื้นที่เลย แต่ต้องระวังชาวต่างชาติที่แฝงเป็นคนไทยให้ดี ความคิดเห็นต่อมา ใครว่าคนไทยยากจน ราคารถยนต์ที่ไทยแพงกว่าอเมริกาถึง 3 เท่า ถ้าคุณซื้อรถเบนซ์ในไทย 1 คัน คุณสามารถซื้อรถเบนซ์ในอเมริกาได้ถึง 3 คัน ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัย แต่ฟิลิปปินส์ปลอดภัยกว่ามาก ความคิดเห็นต่อมา ฉันเคยลืมกล้องถ่ายรูปไว้ที่ร้านกาแฟ พนักงานเสิร์ฟที่เป็นผู้หญิงรีบวิ่งเอามาคืนให้ฉัน ความคิดเห็นต่อมา เมื่อไม่นานมานี้เห็นข่าวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ต่อยคนไทยจนต้องเข้าห้องฉุกเฉิน และความคิดเห็นสุดท้าย ยังมีความเชื่อผิดๆอีกหลายอย่างเกี่ยวกับประเทศไทย อย่างเช่น คนไทยกินเนื้อสุนัข คนไทยใช้แรงงานเด็ก แล้วมีคนมาตอบความคิดเห็นนี้ว่า คนไทยไม่กินเนื้อสุนัข จบกันไปแล้วสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ หากได้แปลคอมเมนต์ผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมปักหมุดคอมเมนต์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ